ยาไอซ์จำนวน 101 ก้อน น้ำหนักเกือบ 15 กิโลกรัม เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ตรวจพบในล้อรถของเล่นเด็กสีเหลือง ก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหา ชาวไนจีเรีย และหญิงชาวฟิลิปปินส์ดำเนินคดี พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวว่า ตำรวจได้ติดตามพฤติกรรมแก๊งคนดำ ลักลอบค้ายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และประสานความร่วมมือกับต่างประเทศ เพื่อเฝ้าระวังบุคคลต้องสงสัย ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด และทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสอง ได้สั่งซื้อของเล่นเด็กมาจากจีน จากนั้นได้ซุกซ่อนยาไอซ์ภายในล้อรถของเล่นเด็ก ก่อนนำสินค้าส่งผ่านบริษัทรับส่งสินค้าระหว่างประเทศ เพื่อส่งออกไปยังประเทศที่ 3 นอกจากนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังจับกุมตัวนายยุทธนาแก้วใส พร้อมยาบ้า 17,510 เม็ด หลังตำรวจรับแจ้งจากสายว่าจะมีการส่งยาเสพติดในบ้านเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เมื่อผู้ต้องหาลงจากรถตำรวจจึงเข้าตรวจค้น พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในลำโพงเครื่องเสียง